อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นวงจร ควบคุมรดน้ำความชื้นนะครับ อัตโนมัติ โดยการวัดความชื้นนะครับ ในดินนะครับ ด้วยโพบตัวนี้นะครับ นะครับผม การต่อสายวัดนี่ไม่มีขั้วนะครับ ใช้ความยาวของสายวัดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ นะครับใช้สายวัดความยาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่นะครับแต่แต่ การใช้ความในการสายวัดเนี่ยที่จะใช้เนี่ยในความยาวแต่ละ ความยาวเนี่ย ก็จะต้องมาตั้งเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่เราต้องการใหม่นะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือ เช่นเราต้องการให้ดินลดลดน้ำที่ความชื้นเท่าไหร่ ก็สามารถระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ตามที่เราต้องการนะครับ โดยดูพื้นที่จริง นะครับผมดูโดยดูจากพื้นที่จริงว่าต้องการวัดเท่าไหร่ยังไงนะครับ เราก็ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ ที่เปอร์เซ็นต์ต่ำและสูงได้เลยนะครับ อ่า ก็ดู เขาจะมีเมนูนะครับ มีปุ่มเมนูนะครับ select left up down นะครับ แล้วก็ right นะครับ อ่า ตกลงนะครับ หรือเลือกซ้ายขวาบนล่างนะครับ หน้าจอนะครับผม ตัวนี้ก็จะมันต่อการต่อใช้งานนะครับ ก็จะมีสายโพบ นะครับ ก็คือสายหัววัดนั่นเอง สายหัววัดตัวนี้จะไม่มีขั้วนะครับ ก็คือวัดซ้ายและขวานะครับ ไม่มีขั้วนะครับ สลับได้ ไฟเข้านะครับ เป็นไฟ ดี ซี นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไฟ ดี ซี ผมทำไว้หลายรุ่นนะครับ เป็นรุ่นไฟสำหรับไฟบ้าน หรือเป็นไฟ ดี ซี ก็มี <coughs> ตัวนี้เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่นะครับ หรือ switching นะครับ เป็นไฟ Input นะครับ ให้มัน ส่วน Output ก็จะแยกมาจากไฟที่เราจ่ายให้มันนั่นเอง รุ่นนี้นะครับทำไว้ สี่ ช่องนะครับทำงานพร้อมกัน คือเซ็นเซอร์ หนึ่ง ตัว ควบคุมรีเลย์สี่ตัว ซึ่งเราจะต่อพ่วงกันก็ได้นะครับแต่ในที่นี้แยกไว้นะครับ หรือจะพ่วงกันก็ได้ในทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ ก็จะเขียนไว้เอานะครับ output นะครับ แบบนี้ขั้วบวกขั้วลบนะครับ output ขั้วบวกขั้วลบนะครับ บวกลบนะครับ output มีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ input นะครับ ไฟเข้า แล้วก็โพบ output เป็นไฟที่แยกออกมาจาก input นะครับ เมื่อวงจรทำงานนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่ง input นะครับ แล้วก็ สี่ output ก็หมายความว่า มีหัวโพบหนึ่งตัว วัดและควบคุมอุปกรณ์ทั้งหมด สี่ ชุดพร้อมๆกัน จริงๆ เราจะต่อพ่วงกันก็ได้นะครับ อันนี้ทำไว้ให้ ให้สามารถต่อสะดวกอ่า นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ดูเพจตามนี้เลยนะครับ probe input output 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 นะครับ อ่า นะครับ ทีนี้เรามาดูการเสียบปลั๊กกันครับ อ่า อันนี้ผมถ้าใช้โซลาร์เซลล์ถ้าเราใช้ปั๊มชนิดไหนเราก็ต้องเลือกไฟที่จ่ายให้พอนะครับ สมมุติเราใช้ปั๊มกี่วัตต์อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องเลือกไฟที่จ่ายโซลาร์เซลล์เนี่ยให้พอสำหรับปั๊มนั้นๆนะครับ นะครับผมผมเปิดไฟนะครับ อ่านะครับ ก็จะโชว์รุ่นนะครับ แล้วก็โชว์ เวลาอ่าในหน้าจอมันนะครับ ทีนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มี timer นะครับ และเป็น auto ด้วย นะครับผม อ่าตอนนี้ตั้ง timer อยู่ก็คือจะไม่ทำงานนะครับ เครื่องไม่ว่าจะวัดความชื้น ทดสอบโดยการเอาจุ่มน้ำนะครับ นะครับผม นะครับ ความชื้นก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นะฮะ นะครับผม ก็คือจะไม่ทำงานนั่นเอง เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราได้ตั้งไว้ ทีนี้เรามาดูในโหมด auto กันนะครับ อ่าเรา เมนูมาดูเมนูบ้าง เมนูมีทั้งหมดสี่เมนูนะครับสาม สี่นะครับ กดบนล่างนะครับ เพื่อเลื่อนเมนู เมนูที่หนึ่งนะครับ เอาไว้เซตโหมด กดขวานะครับ เพื่อเข้าไป อ่า จะบอกว่าโหมดเป็นโหมดอะไรอยู่ กดขวาอีกครั้งหนึ่ง มันจะกระพริบนะครับ ให้กดบนล่างเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ นะครับ พอกดพอกดพอเลือกโหมดที่ต้องการได้แล้ว ให้กดนะครับ select นะครับ เพื่อยืนยัน จะทำการเซฟนะครับ ตอนนี้เป็นโหมด auto แล้วนะครับ ให้กดซ้ายเพื่อถอยหลังกลับมาที่หน้าจอหลัก เมนูที่สองจะเป็นการเซตจุดตัดของรีเลย์นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของความชื้นนั่นเองนะครับผม เราก็กดไปที่อ่ากดขวานะครับ จะเข้าไปนะครับ จะกระพริบแล้ว ถ้ากระพริบนี่คือพร้อมตั้งนะครับ ทางซ้ายมือนี่คือค่าต่ำนะครับ ทางขวาคือค่าสูงนะครับ ถ้าเกิดความชื้นต่ำกว่าค่าต่ำ อาวุธจะทำงานนะครับ อุปกรณ์จะทำงาน และจะหยุดทำงานเมื่อถึง ยี่สิบห้า นะครับ คือถ้าเกิน ยี่สิบ จะยังไม่หยุด แต่จะหยุดเมื่อเกิน ยี่สิบห้า ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบห้า ก็จะยังไม่ทำนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ถึงจะทำนะครับ คือจะมีช่วงให้ตั้งระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เราสามารถตั้งได้ที่ต่ำสูง ตรงนี้ป้องกันป้องกันมันชื้นเร็วเกินไปนะครับ อ่า สมมุติเราตั้งไว้ที่ อ่า ด้านต่ำจะตั้งมากกว่าด้านสูงไม่ได้นะครับ เราต้องมาตั้งด้านสูงก่อน อ่า ด้านสูงก็จะอยู่ที่ อ่า เป็น สี่สิบห้า อ่า ยกตัวอย่างนะครับ สี่สิบห้า ส่วนกดซ้ายขวานะครับ ซ้ายและขวานะครับ เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ของการกระพริบ กระพริบที่ตรงไหนก็คือตั้งค่าตรงนั้นนะครับ นะครับ ตั้ง สี่สิบห้า นะครับ นี่นะครับผม กด save ให้กด select นะครับ อ่า save ให้ตั้งค่าให้กดขวานะครับ ถ้ากดย้อนกลับให้กดซ้าย ถัดไปให้กดขวานะครับ แบบนี้ สี่สิบนะครับ กด select นะครับ save ต่ออ่าแล้วก็มันก็จะโชว์ค่าที่ตั้งไว้เรียบร้อย กดกลับนะครับ ค่าทุกค่าที่ตั้งไว้เมื่อปิดเครื่องเครื่องจะจำนะครับ เมื่อเครื่องดับเครื่องก็จะจำเมนูที่สามเป็นเมนู timer นะครับ เมื่อกดเข้ามาก็จะบอกให้ set timer ไว้ on off นะครับ สำหรับโหมด timer นะครับผมตรงนี้ใช้สำหรับโหมด timer เมื่ออ่ายกเอาไว้นะครับ เมื่อหน้าเมนูหลักกดขวาเข้ามาก็จะโชว์ โชว์ว่า set time on off นะครับ กดขวาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการให้เราเลือกว่าจะเซตที่ timer ตัวไหน เรามี timer timer ให้ใช้ถึงแปด timer ด้วยกัน ก็คือช่วงเวลาถึงแปดช่วงเวลานะครับ กดบนล่างนะครับ เพื่อเปลี่ยนช่วงเวลาที่จะตั้งได้นะครับนะครับ สมมุติถ้าต้องการตั้งเวลาช่วงที่หนึ่งช่วงที่แปดนะครับ ให้กดช่วงที่หนึ่งนะครับ ให้กดขวา อ่า มันก็จะให้เราตั้งเวลา บรรทัดบนคือ timer ที่ตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับ timer เวลาที่หนึ่ง on เมื่อไร ชั่วโมงนาที timer ตัวที่หนึ่งปิดเมื่อไรชั่วโมงและนาทีนะครับ นั่นเองมีแค่นี้ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับตั้งไว้สิบสาม จะปิดตอน สิบสาม สิบนาที และกดขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ นะครับ ซ้ายและขวานะครับ เพื่อถัดไปหรือถอยหลังนะครับ ยกตัวอย่างการตั้ง timer ตัวที่หนึ่งนะครับ timer ตัวที่หนึ่งนะครับ เปิดและปิดนะครับ ว่าตั้งถึงเมื่อไหร่อ่า ยกตัวอย่างนะครับ อ่านะครับ save เดี๋ยวลองเข้ามาดูไหม นะครับ ผม อ่า สมมุตินะครับ ถ้าเกิดถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที เครื่องจะทำการวัดความชื้น และสั่ง output ทำงานนะครับ สั่งอุปกรณ์ทำงาน จนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาที เครื่องก็จะปิดทั้งหมดนะครับ ก็จะยกเลิกการทำงานนั่นเนี่ยนะครับ อันนี้นะคือโหมด timer นะครับ ตรงนี้เราเราตั้งไว้ที่ช่องเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาตั้งใหม่ในโหมด timer อันนี้เราโหมด auto ก่อน อธิบายเมนูก่อนนะครับ เมนูที่สี่เป็นเมนูตั้งเวลาปัจจุบัน เมนูนี้ต้องตั้งนะครับ ถ้าเวลาปัจจุบันไม่ตรง timer จะทำงานเพี้ยนทันทีนะครับ อ่า เมนูที่ห้าก็เป็นเวลาในการดับหน้าจอนะครับ กดขวาให้มันกระพริบนะครับ แล้วก็ตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จให้กด select นะครับ เพื่อ save อ่า เมนูที่หกก็ออกนะครับ กด select เพื่อตกลงนะครับ ยืนยัน อ่า เครื่องจะทำงานนะครับ ตัวอย่างนะครับผม อ่า นี้ตอนนี้ต่อปั๊มไว้นะครับ ปั๊มตัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ต่อปั๊มนะครับ สังเกตว่า เมื่อเครื่องทำงานนะครับ จะมีตัว P กระพริบนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ ตัว P กระพริบ ค่าความชื้นที่วัดได้เวลาปัจจุบันนะครับ ค่าความชื้นที่วัดได้นะครับ ครับผม อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้คือเวลาปัจจุบันนะครับ วิชั่วโมง นาที วินาที อันนี้โหมดนะครับ M นี่คือโหมดนะครับ อ่า ต่อไปก็ S S นี่คือความชื้นที่วัดได้นะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นี่คือสถานะว่าที่จะให้มันทำงานนะครับ คือจุดที่เราจะให้ทำงาน P นี่คือสถานะกระพริบนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อเราวัดความชื้น ถ้ามากกว่า สี่สิบ ยังไม่หยุดนะครับ ถ้ามากกว่า สี่สิบห้า ถึงจะหยุดนะครับ อ่า แต่ถ้าน้อยกว่า สี่สิบห้า น้อยกว่า สี่สิบ ถึงจะทำงาน น้อยกว่า สี่สิบห้า ยังไม่ทำงานนะครับ อ่า ตรงนี้ให้ตั้งให้เหมาะสมตามสถานที่ต่างๆนะครับ นะครับ ห้า สี่ นะครับ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ถึงจะทำงานนะครับ นะครับผม พอทำงานแล้วตัว P ที่กระพริบจะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ พอหยุดทำงานนะครับ แต่พอทำงานจะเป็นกระพริบนะครับ เพื่อบอกว่าปั๊มทำงาน แต่พอหยุดทำงานจะเป็นเครื่องหมายลบแบบนี้นะครับ อ่า นะครับผม สังเกตเสียงนะครับ อันนี้คือโหมด auto นะครับ อ่า ขออภัยครับ หยุดแป๊บนึง อ่า โหมด auto จะทำงานตลอดเวลา ก็คือจะทำการวัดความชื้นในดินนะครับ ตลอดเวลา และสั่งปั๊มทำงาน โดยมีตัว M เนี่ยนะครับ คอยแสดงโหมดว่าเป็นโหมดอะไรอยู่ มีเวลา และมี S เป็นสถานะของความชื้น แล้วก็มีค่า cut off ค่าจุด cut off ที่ตั้งไว้นะครับ โชว์ว่าตัดเมื่อไหร่ หยุดทำงานเมื่อไหร่ แล้วก็สถานะปั๊มน้ำ ถ้าปั๊มทำงานจะเป็นตัว P กระพริบ แต่ถ้าหยุดจะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการใช้งานง่ายๆ เบื้องต้นในโหมด timer ในโหมด auto นะครับ ขอไป ต่อไปเป็นโหมด timer ก็กดขวาเข้ามา แล้วก็ทำการตั้งมันนะครับ ถ้าเป็นโหมด timer save เราก็ต้องมาตั้ง timer ด้วย อ่า ดูเวลาก่อนนะครับ จะดูเวลาก่อนว่าจะตั้งเท่าไหร่ดีนะครับผม ตอนนี้นะครับ เป็นโหมด timer แล้ว ปั๊มหยุดทำงานนะครับ เซ็นเซอร์นี่ทำงานปกตินะครับ ไม่มีอะไร มันก็แค่วัดไปเฉยๆนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบแปด นะครับ สิบห้า ยี่สิบแปด เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ <coughs> set timer นะครับ สิบห้า ยี่สิบเก้า นะครับ ช่องที่หนึ่งเลยนะครับ สามารถเซตได้ถึง แปด ช่องนะครับ นะครับผม อ่า เดี๋ยวจะหยุดทำงานที่ สิบห้า สามสิบ นะครับ อ่า save นะครับ นะครับ ช่องอื่นก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับ คือได้แปด timer แต่เราไม่ได้ตั้งไว้นะครับผม ออกมานะครับ กด left ก็ออกแล้ว อ่า นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ ยี่สิบเก้าจุดแปด วิแล้ว มันทำงานแล้ว ก็คือจะ ช่วงนี้จะสามารถวัดความชื้นได้นะครับ สังเกตตัว P นะครับ สังเกตตัว P นะครับผม อ่า อันนี้คือวัดความชื้น ก็คือยังอยู่ใน ยี่สิบเก้า นะครับ สิบห้า ยี่สิบเก้า อันนี้เป็นการดับหน้าจอเลยนะครับ ก็จะยังย่างเมนูเมื่อกี้จะมีเมนูหนึ่งเอาไว้ดับหน้าจอ กดบนเปิดนะครับ กดบนกดล่างปิด กดบนเปิด เป็นการปิดเปิดไฟนะครับ เพื่อประหยัดพลังงาน อ่า อันนี้ก็ปั๊มทำงานนะครับ ตามเวลาที่ตั้งนะครับ ข้อควรแนะนำคือให้ตั้งเวลาก่อนนะครับ ก่อนจะถึงเวลาจริงนะครับ นะครับ อันนี้ปั๊มทำงานอยู่นะครับ แต่พอสามสิบแล้ว ดูนะครับ เห็นไหมฮะ พอสามสิบทุกปั๊มก็จะหยุดแล้ว ก็คือหมดเวลาการทำงานที่มันจะต้องทำแล้วนะครับ อ่า โหมด timer ก็มีประมาณนี้นะครับ ตั้งได้ทั้งหมด แปด ช่วงเวลา ข้อแนะนำคือให้ตั้งเวลาก่อนเวลาจะถึงจริงนะครับ อ่า นะครับผม แปด ช่วงเวลานะครับ อ่า ยกตัวอย่างนะครับ นะครับ ปุ่มอธิบายอีกครั้งหนึ่ง บนล่างนะครับ เพิ่มลด ขวาถัดไป ซ้าย back กลับนะครับ select ตกลงยืนยันนะครับ timer มีทั้งหมด แปด ช่วงนะครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ช่วงที่ช่องที่หนึ่งนะครับ อ่า ต่อไปช่องที่สองก็ตั้งได้นะครับ ก็ได้ทั้งหมด แปด ช่วงเลย หก นะครับ เราไม่ได้ตั้งไว้เราปิดไปนะครับ อ่า ก็เลือกตั้งได้ตามต้องการเลยครับผม แปด ช่วงเวลานะครับ เปิดปิด แปด ช่วงเวลา แล้วก็ auto เลือกโหมดได้ตามต้องการนะครับ อ่า ออกครับผม โอเค ตอนนี้ถ้าเกิดเราไม่ตั้ง timer ไว้ ก็คือว่ามันอยู่นอกเหนือเวลาที่เราตั้งไว้ มันก็จะปิดเครื่องนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือโหมด timer นะครับ โอเค ทั้งหมดโดยรวมก็มีประมาณนี้ครับผม อ่า ขอบคุณครับ